นึ่งปลาสระกลาง กินกับลวกผักกาดนา ผักกาดดอก ผักกาดซ้อมเนาะพี่น้อง อันนี้ซ้อมผัก แซ่บๆพี่น้องเอ้ย เมนูอาหาร สวยเนาะอันนี้ ก็จะมีข้าวเหนียว นึ่งปลา ปลาสะกะเนาะ แล้วก็ลวกผัก กินง่ายๆเนาะ สำหรับอ่าอยู่บ่อนที่เฮ็ดเวียกเนาะ ก็จะกินเมนูง่ายๆแบบนี้เนาะ แส่วคำซื้อเอาเนาะ บ่ได้เฮ็ดเองเนาะ ก็ หน้าตาก็จะมีลูกโดดเนาะพี่น้อง ลูกโดด มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกันนะ สบายดีหมู่เพื่อนทุกท่านเนาะ แส่วคำจะพาทุกท่านมากินข้าวเนาะมื้อนี้ กินข้าวแลงนำกันเนาะพี่น้อง อันนี้ ปิ้งไก่เนาะ วันนี้แส่วคำมีปิ้งไก่ กับข้าวเหนียวฮ้อนๆเลยเนาะพี่น้อง เนาะเตรียมลงมือเนาะพี่น้อง ก็เลยไข่แอบเข้าปะไว้แล้วเนาะ เตรียมลงมือ นี่ผักลวกเนาะ ผักตำนิลเนาะ นี่เนาะ ผักกับของเรา ต่อมาก็จะมีส้มผักเนาะ ส้มผักกาด กินแซ่บๆเนาะพี่น้อง อันนี้เป็นลาบเนื้อสุกเนาะ แส่วคำขั่วแล้วเรียบร้อยเนาะ สำหรับลาบเนื้อ จะมีไก่มีลาบเนื้อเนาะพี่น้องพี่น้อง เนาะ มุมเมนูอาหารของแส่วคำ มาพี่น้องเอ้ยลงมือกินน้ำข้าวน้ำกันเด้อแซ่บๆน้ำกัน กินกับลูกกับหลานเนาะ กินกับลูกชายลูกสาว สามคนเนาะพี่น้อง เมนูประจำบ้านก็จะประมาณนี้แหละ ทุกอย่างมื้อนี้อ่ะ อันนี้ซื้อเอาเนาะ สำหรับไก่มันซื้อเอาเนาะ สำหรับผักมันซื้อมาลวกเอาเองเนาะ อันนี้เป็นลาบซีนเนาะ แส่วคำเฮ็ดเองคั่วเองเนาะ อันนี้คั่วแล้วเรียบร้อย นี่จะเป็นส้มผักเนาะ ส้มผักนี่ก็บ่ได้เฮ็ดเองเด้อพี่น้องเด้อซื้อเอา ก็จะมีซื้ออยู่สองอย่างเนาะ ก็คือส้มผัก ปิ้งไก่เนาะ ลวกผักในเฮ็ดเองเลยเนาะ แซ่บๆใหม่ๆอ่อนๆเลยพี่น้อง ยอดอ่อนๆน้อยๆงามๆเลยเนาะ เพิ่นซื้ออ่าเพิ่นเอามาขายให้เมื่อวานนี้ แส่วคำก็เลยซื้อมาเนาะ อันนี้ก็คือผักซานารีเนาะที่ว่าเป็นเมนูเป็นอีกผักชนิดหนึ่งที่ว่าแส่วคำมักกินเลยเนาะ นี่ลาบเนื้อสำหรับลูกชายเนาะ มาพี่น้องลงมือกินนำกันเลยเนาะ ตอนนี้เด็กก็อุ้ยขอขาก่อนละเนาะ กินขายังค่อยสิได้แข็งแรงเนาะ มาเด้อกินข้าวนำกันเด้อทุกท่านเด้อ มามาทุกคนกินข้าวนำกันแซ่บๆนำกันเนาะ ขอแส่วคำขอกินข้าวกันเด้อขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด subscribe เนาะ ติดตามช่องแส่วคำอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้เนาะ เพื่อเป็นคลิปใหม่ๆของแส่วคำต่อไปเนาะ ขอขอบใจทุกท่านที่เข้ามารับชมเนาะ